สำหรับเรา Vacilando เป็นร้านหนังสือในฟังก์ชันของมันเนาะขายของขายหนังสือเพียงแต่ว่าเราพยายามยึด core หลักของร้านของเราเป็นร้านหนังสือภาพถ่ายเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสนใจและสิ่งที่เราน่าจะพูดและคุยและต่อบทสนทนาได้ไปเรื่อยๆเราไม่จำเป็นต้องขายภาพแต่เราขายความคิดขายความสนใจขายความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเราทวีตหนังสือทุกอย่างเป็นประตูไปสู่สิ่งอื่นที่เราไม่เคยไป และนี่คือที่สุดของร้านหนังสือ Vacilando ครับ หนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจให้เปิดร้านน่าจะเป็นเล่มนี้ครับเที่ยวกับชาลี Travel with Charlie ของจอห์น สไตน์เบคเป็นแรงบันดาลใจให้เปิดร้านเพราะว่าเจอคำว่า Vacilando ในหนังสือเล่มนี้ ตัวเล็กมากเลยนะ นี่อุ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนี่
ขาดทันที
หนังสือมันเก่าครับ
ของแรง
คือตอนนั้นอ่านเล่มนี้ช่วงเวลาที่หยุดทำกองถ่ายแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรอยู่แล้วเจอแบบเฮ้ยคำนี้แหละใช่เลยคร่าวๆมันประมาณว่าเรารู้ว่าเราอยากจะไปที่ไหนกามันไว้บนแผนที่แล้วก็ขยำแผนที่ทิ้งแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะถึงที่หมายเมื่อไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อร้านต้องใส่ในนั้น เป็นเล่มนี้ครับ From Here to There Alex Soth อเมริกา Alex Soth เป็นช่างภาพชาวอเมริกันครับแล้ววิธีการทำงานของเขาอ่ะมันจะเป็นวิธีการทำงานแบบเหมือนกัน road trip แกจะสนใจอะไรที่อยู่ตามทวีปอเมริกาแล้วก็หมุดเอาไว้ขับรถไปแล้วมันเหมือนการลากเส้นต่อจุดนะมันเป็น from here to there มันเหมือนสิ่งที่เราทำอยู่เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังลากเส้นต่อจุดร่วมกันระหว่างตัวเรากับลูกค้าอยู่เหมือนกันราคาที่ซื้อมาตอนนั้น 4,000 กว่าบาท eBay แต่ก็หาให้รับแต่ราคาไม่ใช่ 4,000 แน่นอน sense จะต้องยกให้พี่เอิงเพราะพี่ไม่ค่อยมี sense พี่เอิงใช้ sense กับเล่มนี้ On the Necessity of Gardening เป็นหนังสืออ่านที่เล่าเรื่องพืชธรรมชาติและศิลปะที่มันเชื่อมโยง
เล่มนี้ขายดีเพราะมีลูกค้ามาบอกว่าไม่ต้องอ่านให้จบอ่านเป็นตัวหนังสือแต่ละตัวก็ได้เช่น A อยากอ่านคำนี้
เช่น Walden คือบึงที่อยู่ในบลาบลาบลาแล้วจบคือหนังสือไม่ใช่ของขลังเหมือนแต่ก่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องอ่านให้มันจบไม่จบเล่มนี้ฉันจะไปสู่สิ่งอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่บางเล่มมันได้บางเล่มมันทำอย่างนั้นได้จริงๆ70เล่มภายใน1ปี Little Passing Thoughts ครับผมโดยศิลปินที่ชื่อ Orfeo คือแกน่าจะวาดสิ่งต่างๆในไอเดียของแกออกมาเป็นยุกยิกยุกยิกอย่างเงี้ย สมมติวันไหนเราแรนดอมมาเปิดหน้าไหนแล้วเจออะไรแบบนี้เราก็จะรู้สึกดีที่มีเล่มนี้อยู่แสดงว่าจริงๆสังคมต้องการความกุ๊กกิ๊กยุกยิกและไม่เครียดหนังสือไม่จำเป็นต้องสิ่งที่เครียด นี่ มันคือ DECADES ครับผมเล่มนี้ขายยากที่สุดเป็น magazine ภาพถ่ายครับเล่มนี้เล่มที่2แต่เราเคยเอาเล่มแรกเข้ามาคือ DECADES 1มันพูดถึงเรื่องศิลปินช่างภาพที่ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดว่าคุณดีลกับภาวะนี้ยังไงได้บ้างแล้วเล่มนี้มันขายดีมากเราทำเวิร์กช็อปไป3ครั้งหนังสือมันก็ขายดีเหมือนกันในช่วงเวลานั้นทีนี้พออีก1ปีถัดมาคือประมาณกลางปีที่แล้วเล่มนี้ Decade 2เพิ่มนักเขียนเข้ามาด้วยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่มนี้ยังไงต้องเอาเข้ามาเราจะได้ทำเวิร์กช็อปอีกเราจะได้สร้างบทสนทนาเหมือนที่ร้านอยากชอบทำแต่มันเหมือนว่าความต้องการและบทสนทนาของที่เนี่ยมัน shift ไปจากสิ่งนี้แล้วก็เลยเป็นหนังสือที่เรารู้สึกว่าเราก็ยังอยากขายอยู่นะแต่ก็ ช่วยพากลับบ้านกันสำหรับเราเนื้อหายากอยู่แล้วแต่ถ้าไม่มีใครเริ่มมันก็ไม่มีคนเริ่มมันไม่มี landscape ที่เราจะรู้ว่าเฮ้ยเราเดินขึ้นเขาไปสุดเขาลูกนี้ข้างหน้าจะเป็นอะไรไม่มีวันรู้วันหนึ่งเราเริ่มวันหนึ่งมีเพื่อนเราเริ่มมันก็ไปเป็นแผง เล่มที่ราคาแพงที่สุดนะครับคือ Stephen Shore Transparency Small Camera Works 1971-1979 ปกติ Stephen Shore เขาจะถ่ายงานด้วยกล้อง large format กล้องใหญ่แต่เล่มนี้เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่เขาถ่ายกล้องใหญ่แต่เขาถ่ายกล้องเล็กด้วยที่เป็นแบบโหไซส์ B ตอนนั้นเข้ามาก็ขายดีมากเลยเพราะว่า Stephen Shore เป็นช่างภาพที่มีคนรู้จักเยอะก็มีของตัวเองอยู่เล่มนึงมีลูกค้ามาถามหน้าร้านก็โอเคขายไปเถอะจนวันหนึ่งกลับไปที่เว็บไซต์หมดแล้ว ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ 8,000 บาทที่แพงเพราะมีลายเซ็นด้วยแล้วถ้าไม่เก็บในวันนี้พรุ่งนี้อาจจะเกิน 8xxx คำว่าหนังสือราคาแพงในร้านเราเลยตีความเป็นว่าราคามันดิ้นได้ขึ้นอยู่กับว่าที่มาที่ไป มูลค่าทางสินค้าด้วยกับมูลค่าทางจิตใจด้วยเพราะหนังสือมันสามารถบิดเป็นเหมือน ศิลปงานศิลปะได้หาให้ได้ครับแต่อาจจะมากกว่า 8xxx คือเล่มนี้ครับในร้านของเรา My Kitchen Out of Eden ของพี่เด่นที่ทำคาเฟ่อีเดนที่อยู่ใกล้ๆร้านหนังสือ Vacilando เราครับอยู่ตรงลานหลวงนี้ราคาขายอยู่ที่340 บาทที่พี่เด่นตั้งใจทำที่ราคานี้เพราะรู้สึกอยากให้งานของตัวเองเข้าถึงทุกคนได้ง่ายพี่เด่นเล่าเรื่องไลฟ์สไตล์เล่าเรื่องสิ่งที่แกชอบสิ่งที่แกสนใจที่วนอยู่ในเรื่องของอาหารเพื่อนศิลปินจนกระทั่งแกทำออกมาถึง7เล่มแล้วในระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งน่ารักมาก เล่มที่ได้มายากที่สุด John Cage My Mycological Foray John Cage เป็น composer เนาะแต่เพิ่งมารู้ว่าแกชอบเก็บเห็ดด้วยเราเลยเรียกชื่อเล่นว่า John Cage เก็บเห็ดก็จะเป็น Archive Note เป็นภาพ เล่มนี้ตอนแรกที่เห็นใน Instagram คือแบบทำยังไงให้ได้มานะ จริง ๆ แล้วมันต้อง distribute ผ่าน distributor อยู่ที่ญี่ปุ่น shipping คูณ2โอเคเราได้มาแล้วโอ้โหดีใจมาก present ทุกคนก็แบบอยากได้อีกอยากได้อีกแต่เราต้องทำยังไงให้มันได้ มีลูกค้าต่างชาติท่านหนึ่งเดินเปิดประตูเข้ามา จนกระทั่งมาเจอเล่มนี้แล้วบอก this publisher my friend หลังจากนั้นตอนนี้เราดิวตรงเลยครับ จากสิ่งที่ยากมากในวันหนึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย พอร้านเราโตขึ้นมาเรื่อยๆ มันมี community ที่แบบ a world is in your hand จริงๆแบบร้านหนังสือมันเป็นประตูจริงๆด้วยมันเชื่อมโลกกันง่ายได้ เล่มนี้ชื่อ Beauty in Photography by Robert Adams ครับ คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยภาพขาวดำของเขามันมีอะไรบางอย่างที่เราอธิบายเป็นภาษาไม่ถูก เขาจะชอบถ่ายการเปลี่ยนแปลง landscape ของเมือง ป่าที่ถูกถางสร้างหมู่บ้าน ต้นไม้ถูกโค่น ทะเลทรายถูกสร้างขึ้นมาเป็นหมู่บ้านจัดสรรอะไรอย่างเงี้ย มันมีความเงียบแต่มันมีความสวยงามบางอย่างที่แบบมันอธิบายเป็นภาษาไม่ได้จริงๆ แต่ด้วยความที่เขาเป็นอาจารย์สอนภาษา เขาเลยพยายามเขียนบทความประกอบอยู่เรื่อยๆว่าเฮ้ยสิ่งนี้เรียกว่าอย่างนั้น สิ่งนั้นเรียกว่าอย่างนี้เลยรู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่แบบrecap ชีวิตตัวเองเหมือนกันว่าความงามในภาพถ่ายคืออะไร เราจะทำยังไงให้คนเข้าใจเรามากขึ้นบางทีอาจจะต้องสร้างคำขึ้นมา เล่มที่ภูมิใจที่สุดคือเล่มนี้ ILLUMINANCE โดยรินโกะ คาวาอุชิครับ นี่คือภาษาภาพที่เราไม่เข้าใจใช่ภาษาภาพที่เรารู้สึกว่ามีคำเดียวที่อธิบายได้คือสวย เล่มนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าใจว่า photobook คืออะไร ที่มันตอบได้ไวที่สุดเลยเพราะว่าตอนนั้นเราไม่เคยเห็น photobook เราไม่รู้ว่ามันจะเล่าด้วยการพลิกทีละหน้า แล้วมันมีลำดับการเล่าเรื่องเหมือนภาพยนตร์แต่มันเป็นภาพยนตร์ที่เรากำหนดเองว่าเราจะอยู่หน้านี้นานแค่ไหน หรือซีนแต่ละซีนมันกำลังสร้างเรื่องอะไรกับเรา เราได้จับมุมกระดาษที่มันทิ่มนิ้วแบบโหขนลุก <laughs> วันแรกที่ดูเสร็จคือรู้เลยว่าเนี่ยขนลุกว่ะมันเล่าแบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ เราเคยชอบเรื่องนี้มากแล้วเป็นเล่มแรกๆที่แบบ entry เข้าสู่ photobook เราได้จัดจำหน่ายเวอร์ชันที่มีลายเซ็นด้วย เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าcareer path แล้วก็ความชอบความสนใจทั้งหลายแหละมันเติบโตมาสู่แบบ edition นี้แหละ